Hello everyone, welcome back to the channel Z K Zone Center วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถถังหลักที่ได้รับการพัฒนาล่าสุดและได้รับความสนใจจากหลายประเทศทั่วโลก นั่นก็คือ T เก้าสิบ MS รถถังรุ่นอัปเกรดขั้นสูงจากตระกูล T เก้าสิบ ที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การรบสมัยใหม่อย่างแท้จริง โดยในส่วนของรูปลักษณ์ภายนอก T เก้าสิบ MS มาพร้อมดีไซน์ที่ดูดุดันแข็งแกร่งและทันสมัยตัวป้อมปืนถูกออกแบบใหม่ให้มีรูปทรงเหลี่ยมมุมมากขึ้นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการสะท้อนและลดการตรวจจับจากเรดาร์พร้อมติดตั้งเกราะคอมโพสิตและเกราะปฏิกิริยาเอรารุ่นใหม่ที่ช่วยเพิ่มความสามารถในการต้านทานกระสุนเจาะเกราะและหัวรบแบบฮีทได้ดีขึ้นรอบตัวรถมีการติดตั้งแผงเกราะเสริมและสเกตด้านข้างเพื่อป้องกันการโจมตีจากด้านล่างและด้านข้าง ลำตัวรถมีความกระทัดรัดแต่แข็งแรงทำให้เหมาะกับการเคลื่อนที่ในภูมิประเทศหลากหลายตั้งแต่ทะเลทราย ป่าไปจนถึงเขตเมืองอีกทั้งยังมีการติดตั้งกล้องและเซ็นเซอร์รอบคันเพื่อเพิ่มการรับรู้สถานการณ์ของลูกเรืออย่างรอบด้าน เมื่อมองเข้ามาภายในตัวรถหรือห้องลูกเรือ จะพบว่าภายในของ T เก้าสิบ MS ได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยขึ้นอย่างชัดเจน ลูกเรือทั้ง สาม ตำแหน่งประกอบด้วยผู้บังคับการ พลยิงและพลขับจะได้รับที่นั่งที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์เพื่อลดความเมื่อยล้าในภารกิจระยะยาว แผงควบคุมภายในถูกเปลี่ยนมาใช้จอแสดงผลดิจิทัลแบบมัลติฟังก์ชันที่สามารถแสดงข้อมูลการรบ แผนที่ระบบนำทางและสถานะของตัวรถแบบเรียลไทม์ระบบควบคุมการยิงได้รับการปรับปรุงให้ใช้งานง่ายและแม่นยำมากขึ้น ช่วยให้การประสานงานระหว่างลูกเรือมีประสิทธิภาพสูง ภายในยังมีระบบปรับอากาศที่เหมาะกับการใช้งานในสภาพอากาศร้อนจัด ซึ่งถือเป็นจุดเด่นสำคัญสำหรับการปฏิบัติการในประเทศเขตร้อนหรือทะเลทราย ในด้านสมรรถนะการปฏิบัติการ T เก้าสิบ MS ใช้เครื่องยนต์ดีเซลกำลังสูงที่ให้แรงม้ามากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย แรงม้าทำให้รถถังคันนี้มีอัตราเร่งที่ดีและสามารถทำความเร็วสูงสุดบนถนนได้มากกว่า หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงพร้อมระบบส่งกำลังที่ได้รับการปรับปรุงให้ทนทานและตอบสนองได้รวดเร็ว ระบบช่วงล่างแบบ torsion bar ช่วยให้การขับเคลื่อนบนพื้นที่ขรุขระมีความนุ่มนวลและมั่นคง ปืนใหญ่หลักขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร สามารถยิงกระสุนได้หลากหลายประเภททั้งกระสุนเจาะเกราะ กระสุนแรงระเบิดสูงและกระสุนวิถีโค้งรวมถึงความสามารถในการยิงขีปนาวุธนำวิถีผ่านลำกล้องปืนเพื่อโจมตีเป้าหมายระยะไกลอย่างแม่นยำ ระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติช่วยลดจำนวนลูกเรือและเพิ่มอัตราการยิงให้รวดเร็วขึ้น ซึ่งเป็นจุดแข็งสำคัญของรถถังตระกูลนี้ ในส่วนของระบบความปลอดภัยและการป้องกัน T เก้าสิบ MS ถือว่าโดดเด่นมากเมื่อเทียบกับรถถังในระดับเดียวกัน โดยมีการติดตั้งระบบป้องกันเชิงรับและเชิงรุกครบครัน ทั้งเกราะคอมโพสิตหลายชั้นเกราะปฏิกิริยาเอรารุ่นใหม่และระบบเตือนภัยเลเซอร์ที่สามารถแจ้งเตือนเมื่อตัวรถถูกล็อกเป้าด้วยเลเซอร์จากอาวุธของศัตรู นอกจากนี้ยังมีระบบยิงลูกระเบิดควันอัตโนมัติเพื่อพรางตัวและลดโอกาสในการถูกโจมตี ระบบป้องกันอัคคีภัยภายในตัวรถถูกออกแบบให้ทำงานอัตโนมัติเมื่อเกิดไฟไหม้หรือการระเบิดภายใน เพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกเรืออย่างสูงสุด อีกทั้งยังมีระบบป้องกันอาวุธเคมี ชีวภาพและนิวเคลียร์ที่ช่วยให้ลูกเรือสามารถปฏิบัติการได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่เป็นอันตราย จุดขายที่เป็นเอกลักษณ์ของ T เก้าสิบ เอ็ม เอส คือการผสมผสานระหว่างความคล่องตัว ความทนทานและเทคโนโลยีการรบสมัยใหม่ในขนาดตัวรถที่ไม่ใหญ่เกินไป ทำให้มีต้นทุนการบำรุงรักษาที่ต่ำกว่ารถถังตะวันตกรุ่นใหญ่หลายรุ่น ระบบอิเล็กทรอนิกส์และระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัยช่วยเพิ่มความแม่นยำในการยิงครั้งแรก ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในสนามรบจริง ความสามารถในการปรับแต่งและติดตั้งอุปกรณ์เสริมตามความต้องการของแต่ละประเทศผู้ใช้งานก็เป็นอีกหนึ่งข้อได้เปรียบ ทำให้ T เก้าสิบ เอ็ม เอส สามารถตอบโจทย์ภารกิจที่หลากหลายทั้งการรบแบบดั้งเดิมและการปฏิบัติการรักษาสันติภาพ ในด้านราคา T เก้าสิบ เอ็ม เอส ถูกจัดว่าเป็นรถถังหลักที่มีความคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสมรรถนะ โดยราคาประมาณต่อคันจะอยู่ในระดับที่ต่ำกว่ารถถังหลักจากชาติตะวันตกอย่าง Leopard สอง หรือ เอ็ม หนึ่ง เอ สอง Abrams อย่างเห็นได้ชัดทั้งนี้ราคาจริงอาจแตกต่างกันไปตามแพ็กเกจอุปกรณ์ ระบบเสริมและข้อตกลงทางการทหารระหว่างประเทศผู้ซื้อและผู้ผลิต แต่โดยรวมแล้ว T เก้าสิบ เอ็ม เอส ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับประเทศที่ต้องการเสริมกำลังยานเกราะด้วยงบประมาณที่คุ้มค่า สรุปแล้ว T เก้าสิบ เอ็ม เอส คือรถถังหลักที่สะท้อนถึงการพัฒนาทางเทคโนโลยีของรัสเซียในยุคใหม่อย่างชัดเจน ด้วยการออกแบบภายนอกที่แข็งแกร่ง ภายในที่ทันสมัยสมรรถนะการรบที่ครบเครื่องระบบความปลอดภัยที่เชื่อถือได้ และราคาที่สมเหตุสมผลทำให้ T เก้าสิบ เอ็ม เอส กลายเป็นหนึ่งในรถถังที่น่าจับตามองที่สุดในตลาดโลก หากคุณเป็นคนที่สนใจเทคโนโลยีทางทหารและยานเกราะสมัยใหม่ รถถังรุ่นนี้ถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงความสมดุลระหว่างพลังอำนาจและความคุ้มค่า และนี่คือทั้งหมดสำหรับการรีวิว T เก้าสิบ เอ็ม เอส จากช่อง ZK Zone Center ถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับ